กลับเข้าสู่ Motoring on Air ในช่วงของ guru motoring ค่ะ ช่วงนี้นะคะ คงจะต้องยกหน้าที่ให้คุณเจแบบเต็มๆเลยทีเดียว เพราะว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องของวงการ big bike ค่ะ
ครับ อันดับแรกครับก็คือ งานเนี้ยมันเป็นงานที่จัดที่อิตาลีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็คือวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาจะขึ้นที่เมืองมิลานครับ ชื่องานก็คือว่า อีคมา สองพันสิบห้า นะครับ หรือว่าเป็นมหกรรมจัดแสดงรถจักรยานยนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกครับ
โอ้
ที่หยิบยกเอาความอัปเดตเคลื่อนไหวของงานนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
มันมีโมเดลใหม่ๆที่มาเปิดตัวในงานนี้
อืม
และก็จะมา เผยโฉมที่เมืองไทยด้วย
ค่ะ
ในงานมหกรรม ยานยนต์นะครับ หรือว่า Motor Expo สองพันสิบห้า
Motor Expo
นะครับ ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่
ค่ะ
สอง ถึง สิบสาม ธันวาคมครับ ค่ายแรกนะครับ เรามาอัปเดตกันที่ค่ายดูคติกันก่อนเลยดีกว่าสำหรับโมเดลใหม่ล่าสุดครับ
ค่ะ
Scrambler หกสิบสอง
โอ้
หลังจากก่อนหน้านี้นะครับดูคติเคยเปิดตัว Scrambler เมื่อปีที่แล้วครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นตัวที่ เครื่องยนต์ เล็กและราคาเข้าถึงได้ง่ายที่สุด
อืม
ในปีนี้ครับดูคติจัดหนักกว่านั้น
ค่ะ
ด้วยการจับโมเดลเดิมเนี่ยแหละครับ ใช้เฟรมเดิมพื้นฐานเครื่องยนต์ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างคงเดิม แต่ลดขนาดเครื่องยนต์ลงมาครับ
ค่ะ
เพื่อให้ นักบิดใหม่ๆเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ได้ง่ายขึ้น รวมไปถึงเรื่องของราคาด้วยครับ
อืม ค่ะ
โดยตอนนี้นะครับราคาอย่างเป็นทางการเปิดมาแล้วนะครับ ในต่างประเทศนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญสหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยครับก็อยู่ประมาณ สองแสนแปดหมื่น บาท
โอ้
ครับ เมื่อเทียบกับ Scrambler ตัวแรกนะครับ
ค่ะ
รุ่นเครื่องยนต์ แปดร้อย เนี่ย ตอนนั้นเปิดที่บ้านเราเนี่ยราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน
สามแสนหกอ่าฉันจำได้ว่าสามแสนกลางๆค่ะ
บาท ครับ มาดูรายละเอียดสเปคคร่าวๆนะครับของเจ้า Scrambler หกสิบสอง กันบ้างนะครับ ก็คือใช้พื้นพื้นฐานเครื่องยนต์เดียวกับ Scrambler ตัว แปดร้อย นะครับ โดยลดขนาดความจุเครื่องยนต์ลงมาครับ เหลือ เก้าร้อย อ่าขออภัยครับ เหลือ สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี นะครับ โดยที่ให้กำลังสูงสุด สี่สิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามสิบสี่ นิวตันเมตรนะครับ เมื่อเทียบกับ Scrambler ตัวเดิมนะครับอ่า
ค่ะ
อันนั้นแรงบิดเขาจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า แรงม้า
อืม
ซึ่งตรงส่วนนี้ครับหลายคนก็ ให้ความสำคัญครับว่าในเรื่องของความสนุกกับการขับขี่เนี่ยจะลดน้อยลงไปขนาดไหน
ค่ะ อืม
เดี๋ยวก็ต้องดูกันครับว่า
ค่ะ
ว่า สมรรถนะหรือ feeling การขี่ที่ได้เนี่ยจะออกมาอย่างไร เดี๋ยวก็เดี๋ยวน่า น่าติดตามชมครับว่าดูคติจะให้เปิด ทดสอบเมื่อไหร่แต่ Motor Expo ปีนี้ตัวเป็นๆมาแน่นอนครับ
อืม มาแน่นอนค่ะ
พร้อมราคาด้วยเพราะว่าตัวนี้นะครับ ประกอบที่บ้านเรา
อ๋อ
ถ้าคาดการณ์กันครับใช่
ประกอบบ้านเราก็ยิ่งราคาก็ทำได้อะไรได้
คาดการณ์กันผมว่า
ค่ะ
ไม่หนีจาก
ไม่หนีจากเนี่ย
สองแสนแปดหมื่น ที่ที่ว่าไว้อะครับ
ที่ว่าเนี่ยแหละก็คือไม่หนีจากราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ที่แปลงมาเป็นไทยแล้วอืมเพราะว่าประกอบไทย
ถูกต้อง ใช่แล้ว ครับไปอย่างรวดเร็วครับตัวรุ่นที่สองนะครับสำหรับ
อ่าต่อเลยค่ะ ค่ะ
ค่าย บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับก็คือเห็นดูคติเจาะตัวล่างและตลาดล่าง
อ่า อ่าแล้ว บี เอ็ม ดับเบิลยู ทำไงคะคุณเจ
ก็ไม่น้อยหน้าครับจัดเต็มมาเหมือนกันสำหรับตัว
ก็เจาะบ้าง อืม
จี สามหนึ่งศูนย์ อาร์ นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นตัวเนี้ยเป็น พัฒนาต่อยอดมาจากโฉมต้นแบบที่เป็นรถสตันนะครับ โดยเป็นผลผลิตรุ่นแรกของค่ายใบพัดสีน้ำเงินนะครับที่ใช้เครื่องยนต์ต่ำกว่า ห้าร้อย ซีซี ตัวนี้นะครับใช้ขุมพลัง
ค่ะ
สามร้อยสิบสาม ซีซี สูบเดียวระบายความร้อนด้วยน้ำครับให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ แรงม้า
ค่ะ
แล้วก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันครับในส่วนของระบบเบรก เอ บี เอส รอบคันโช้คหน้ามาแบบ Upside Down แล้วก็สวิงอาร์มหลังเป็นอลูมิเนียมครับ โดยที่เคลมความเร็วสูงสุดนะครับสามารถทำได้มากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ตัวนี้จะแตกต่างกับทาง Scrambler หกสิบสอง นิดหน่อยตรงที่
ค่ะ
ค่าย บี เอ็ม เนี่ยยังไม่เปิดเผยราคาออกมา
ค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันอีกทีครับ
ว่าถึงแม้ว่าจะลงมาทำตลาดล่างแล้วแต่ว่าราคาเนี่ยจะเท่าไหร่นะคะ
ใช่แล้วครับ ครับผมในส่วนของถ้าให้เปรียบเทียบนะครับในกลุ่มของคลาสเครื่องยนต์
ค่ะ
สามร้อย เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเป็นค่ายญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้เขาจะทำราคากันอยู่ประมาณแสนปลายๆอยู่ประมาณ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด
อ๋อค่ะ
ถ้าคาดเดานะครับตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ สองต้นๆครับ
สองต้นๆอ่า
ถูกต้องครับ
โอ้โห
เพิ่มเติมข้อมูลครับในส่วนของ
ค่ะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู จี สามหนึ่งศูนย์ อาร์ นะครับตัวนี้เป็นการพัฒนาระหว่างค่าย บี เอ็ม กับผู้ผลิตจากอินเดียนะครับซึ่งก็คือบริษัท ที วี เอส Motor นะครับ
อืม
หลายคนที่ลุ้น
นี่นี่คือหน้าตาอย่างนี้เหรอคะคุณ
ใช่ครับหลายคนที่ลุ้นว่าจะเข้ามา
ค่ะ
มีโอกาสขึ้นลายประกอบในบ้านเราหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องรอลุ้นใน Motor Expo ครับ
ค่ะ
แต่ช่วงการเบื้องต้นครับการทำตลาดในปีแรกเนี่ยน่าจะเป็นการนำเข้ามาก่อน
อืม ปีแรกนำเข้าก่อนนะคะนี่บีเอ็ม
ครับ
ดับเบิลยู อ่ะถัดจากค่าย บี เอ็ม ดับเบิลยู เราไป Yamaha กันบ้างดีกว่า
ครับ
ค่ะ
สืบเนื่องมาจากตัวคลิปตะกี้ที่เราให้ดูไปนะครับนอกจาก เจ้า Motobot แล้วเนี่ยก็มีโมเดลใหม่ๆมากมายครับโดยหนึ่งในนั้นนะครับที่เป็นไฮไลท์ก็คือ
ค่ะ
Yamaha เอ็ม ที สิบ ครับ ซึ่งเป็น Naked ตัวใหญ่ที่สุดของ Yamaha ตอนนี้นะครับซึ่งก็คือใช้ขุมพลังเดียวกับ วาย แซด เอฟ อาร์ วัน ปีล่าสุดครับ ทุกอย่างครับจัดเต็มมาเหมือนกันขุมพลังเดียวกันเก้าร้อยเก้าสิบแปด
อืม
ซีซี เทคโนโลยี Crossplane พ่วงด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์รอบคันนะครับพร้อมโหมดการขับขี่ สาม รูปแบบ ราคาเนี่ยยังไม่เปิดเผยออกมา
ค่ะ
ถ้าเทียบกับตัว อาร์ วัน ที่จำหน่ายในบ้านเราที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปีที่ผ่านมานะครับบ้านเราเนี่ยขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้า พัน บาท
ค่ะ
ถ้าเป็นตัวนี้ก็น่าจะ ลงมาหน่อยนึงครับ
อื ม
เชื่อว่า นักบิดหลายท่านอาจจะคาดเดากันได้ครับ เพราะว่าถ้าเทียบกับตัวโมเดลสปอร์ตกับ Naked เนี่ย
ค่ะ
มันจะมีส่วนต่างของ gap ราคาอยู่
อ๋อ
ส่วนใครที่ลุ้นว่าจะได้ชมตัวเป็นๆในงาน
ค่ะ
Motor Expo หรือไม่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ ความเคลื่อนไหวครับจากทาง Yamaha Thailand ก็ยังไม่ได้เปิดเผยออกมาครับว่าจะเอาเข้ามาทันไหม
อ๋อ
ครับ แต่ที่แน่ๆครับ
ค่ะ
มีตัวเล็กในซีรีส์ของ เอ็ม ที ซึ่งตอนนี้ Yamaha ค่อนข้างที่จะโปรโมทซีรีส์นี้มากนะครับ มีตั้งแต่ เอ็ม ที หนึ่งสองห้า เอ็ม ที ศูนย์สาม เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด เอ็ม ที ศูนย์เก้า แล้วก็ เอ็ม ที สิบ ที่ตัวนี้นะครับตัวใหญ่
ค่ะ
ส่วนใน Motor Expo ครับ เราจะเห็นตัวรหัส เอ็ม ที ตัวล่าสุด นั่นก็คือ เอ็ม ที Slash ครับ เป็นการใช้ขุมพลังของ
อืม
อาร์ สิบห้า
ค่ะ
แต่เปลี่ยนจากรูปลักษณ์ของรถสปอร์ตมาเป็นโฉม Naked ครับ เบื้องต้นก็ มีราคาคร่าวๆออกมาครับจากวงใน
ค่ะ
อาจจะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน บาท
อืม
ครับ
อ่ะเรามาอีกค่ายหนึ่งสุดท้าย
อีกค่ายหนึ่งครับ ค่ายใหญ่ครับ Honda ครับ
ค่ะ
ในส่วนของซีรีส์ ห้าร้อย ที่ประกอบบ้านเราครับ ก็ทยอยเปิดตัวไปทั้งที่อเมริกาที่ญี่ปุ่น แล้วก็ที่อิตาลี
ค่ะ
ซึ่งนั่นก็คือตัว ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ซี บี ห้าร้อย อาร์ แล้วก็ ซี บี ห้าร้อย เอฟนะครับทยอยเปิด
Lo stand Honda è pieno zeppo di
ตัวกันไปแล้ว
ค่ะ
โดยในส่วนของบ้านเราเนี่ย
novità, il colosso giapponese ha rinnovato tutta la gamma delle sue entry level C B cinquecento e del best seller N C settecentocinquanta, Integra compreso, per cui arrivano novità estetiche e aggiornamenti tecnici al cambio doppia frizione D C T.
ตัวที่เปิดมาล่าสุดก็ คือตัวซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ครับ เปิดตัวพร้อมราคาจำหน่ายในโฉมของปีสองพันสิบหกนะครับ เปิดมาอยู่ที่ สองแสน สองหมื่น บาท
Tutti gli occhi però sono puntati sul concept City Adventure.
โดยตัวนี้นะครับก็ คือพัฒนาจากโฉมก่อนหน้า
Ruote tassellate, sospensioni rialzate, questo concept dall'aspetto già molto definitivo
เพื่อเอาใจ พวกที่ชอบลุยมากขึ้น
อ๋อ
ยกตัวอย่าง เช่นนะครับ
apre un nuovo capitolo nel
ในส่วนของ
Lo stand Honda è pieno zeppo di novità, il colosso giapponese ha rinnovato tutta la
วินชิล ด้านหน้าเนี่ยก็ มีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็สูงกว่า เดิมประมาณ สิบเซนติเมตร รวมไปถึงขนาดของถัง น้ำมัน ครับ
Vera regina dello stand Honda è senza dubbio la nuova Africa Twin, una
พวกที่ขี่ รถเที่ยวไกลๆครับ คุณตุ่น
อื
leggenda del
เขาบางทีอาจจะ
ม
passato che torna a far battere il cuore agli appassionati.
ไม่ไม่ชอบแวะบ่อย
อ่ะ
แวะบ่อยแวะนานเนี่ยมันทำให้ขี่แล้วเหนื่อย
ค่ะ
พอขนาดถังน้ำมันมันจุมากขึ้นเนี่ยเขาก็ขี่ได้ไกลขึ้น
ขี่ได้ไกลขึ้นไปได้สบายขึ้นแล้วก็บางทีไปไกลๆก็ไม่สะดวกในการหาปั๊มน้ำมันอะไรต่างๆแบบนี้นะคะ
ครับ ครับใช่แล้วครับ แล้วก็สำหรับลูกค้า สิบเอ็ด ท่านแรกนะครับ ที่ ไปจองเจ้า ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ
ค่ะ
รับทันทีครับ กล้องบันทึกวิดีโอจาก GoPro Hero ครับ มูลค่า สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทด้วย
อ๋อก็คืออันนี้คือสิบเอ็ดท่านแรกเท่านั้น
สิบเอ็ดท่านแรกเท่านั้นนะ ถูกต้องครับ
อันนี้คือหมายถึงว่าในงานเหรอคะ
ทุกโชว์รูมของ
ทุกโชว์รูม
Honda Big Wing ครับ
ของ Honda Big Wing
ถูกต้องครับ
อ่าแสดงว่าตอนนี้ถ้าใครใครกำลังสนใจตัวนี้อยู่เนี่ยอุ้ยได้กล้อง GoPro นะ
อ่าอุ้ยเกือบเกือบ ห้าพัน นะคุณ
เกือบห้าพันนะเออแต่แต่ต้องรีบตัดสินใจนิดนึง
ครับ
นะคะแล้วก็มีจำนวนจำกัดนะให้แค่
นะครับ ใช่แล้ว
สิบเอ็ดท่านเอง
สิบเอ็ดท่านแรก
จะทันเหรอคุณกว่าจะออกอากาศไปนี่จะยังทันไหม
แถมท้ายนิดนึงครับตะกี้ที่เกริ่นไว้ว่ามีแบรนด์ใหม่ที่จะเตรียมทำตลาดในบ้านเรา
ค่ะ อ่า
ผมไป Exclusive สัมภาษณ์มานิดๆหน่อยๆ
ค่ะ อ๋
เบื้องต้นนะครับก็คือแบรนด์นอตันนะครับแบรนด์เก่าแก่จากประเทศอังกฤษนะครับ
อ ค่ะ
นำเข้ามาทำตลาดโดยคุณอาร์ตสลาจุธารัตนกุลนะครับหรือว่าสามีคุณอ้อมครับอ้อมพิยดา
อ่าคุณอ้อมพิยดานะคะ
ใช่ครับ ก็สำหรับโมเดลที่เข้ามาทำตลาดในปีแรกนะครับก็คือตัว Commando เก้าหกหนึ่งนะครับเปิดราคาเริ่มต้นอยู่ที่ไม่แพงครับหนึ่งล้านสี่แสนบาท
อืม
ถ้าเทียบกับความคุ้มค่าครับสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ที่คุณอาร์ตมองไว้เนี่ยก็คือกลุ่มคนที่ชอบรถคลาสสิก
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่ใช่รถตลาดทั่วไปโดยเป็นตัวเลขจุดเด่นอยู่ที่งาน
อ๋อ ค่ะ
handmade ครับ
อา
เป็นงานประกอบมือทั้งคัน
ค่ะ
แล้วก็ในเบื้องต้นก็คือได้โควต้านำเข้ามาทำตลาดในบ้านเราครับปีแรกเพียงห้าสิบคันเท่านั้น ครับ
อืม ก็จะพร้อมส่งมอบรถให้ลูกค้าได้ประมาณช่วงมีนาคมปีหน้า
มีนาคมปีหน้าครับก็คือพร้อมจะเปิดตัวนะครับประมาณกุมภาแล้วมีนาเนี่ยก็เริ่มทยอยส่งมอบ
อืมแต่ว่าใครที่ชื่นชอบแบรนด์นี้อยู่แล้วนะคะสำหรับแบรนด์
ครับ
Norton เนี่ยก็เตรียมไว้ในใจได้เลยนะคะ เพราะว่าเขานำเข้ามาเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็มีแผนที่จะเปิดศูนย์บริการแห่งแรกในกรุงเทพ แล้วก็จะขยายสู่หัวเมืองใหญ่ๆด้วยอีก
ใช่ครับ
สาม แห่ง
ครับ
นะคะ ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น พรีเมียมวินเทจไบค์ขนาดเครื่องยนต์ประมาณ
ใช่ครับ
หนึ่งพัน ซีซี นะคะอ่าก็ติดตามกันได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวของ
ครับ
แวดวง big bike นะคะ ทั้งหมดที่นำมาฝากกัน แล้วก็คุณผู้ชมก็สามารถจะไปชมแบบตัวตนจริงๆของบางรุ่นที่คุณเจได้บอกไปบ้างแล้วนะคะ
ตัวเป็นๆครับ
ว่าตัวไหนที่จะมีเข้ามาให้โชว์กันบ้างนะคะ ที่ Motor Expo สองพันสิบห้า สอง ธันวาคมนี้นะคะ ก็ลองไปดูตัวจริงกันก่อนก็ได้
ครับ
หรือว่าแต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นตัว ยามาฮ่า ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ อันนี้
Honda ครับ Honda ซีบีห้าร้อย
Honda อ๋อ Honda นะคะ
เอ็กซ์
ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ อันนี้ ช่วยไปโชว์รูมเลย เผื่อจะได้ได้ของเป็นกล้อง
กล้องวิดีโอจาก
วิดีโอ
GoPro ครับ
นะคะอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราเบรกกันครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวจะกลับมาในช่วงของการ test รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เมื่อกี้แอบถามคุณเจไว้ว่า อ้าว แล้วผู้หญิงอะขับได้ไหม ขี่ได้ไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าตกลงได้คำตอบเป็นยังไงค่ะ